มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องคุณต้นไม้นักฝัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณต้นไม้ต้นหนึ่ง ไม่สูงแต่ก็ไม่เตี้ย ไม่อวบอ้วน แต่ก็ไม่ผอมบาง เป็นเพียงต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่ง คุณต้นไม้อยู่กับต้นไม้อื่นๆในป่า และต้นไม้อย่างพวกเขาเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ จึงมีเวลาคุยกันเหลือเฟือ พวกต้นไม้ชอบคุยกันเรื่องแสงแดด ฉันรักแสงแดดยามเช้า เพราะมันส่องกระทบผิวของฉันอย่างอ่อนโยน ต้นหนึ่งกล่าวขึ้น ไม่จริงหรอก แสงแดดยามบ่ายดีกว่าตั้งเยอะ พลังของมันแทรกซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อของฉัน อีกต้นกล่าวแทรก แล้วพวกต้นไม้ก็คุยกันว่าชอบรุ้งกินน้ำมากแค่ไหน และสายฝนที่เทลงมาอย่างหนักทำให้รู้สึกชุ่มฉ่ำเพียงใด คุณต้นไม้ที่แสนธรรมดาต้นนี้ไม่เคยชอบการพูดถึงแสงแดด ฟ้าฝน หมู่ก้อนเมฆ หรือผืนดิน แต่กลับชอบพูดถึงมหาสมุทรมากที่สุด อันที่จริง คุณต้นไม้ไม่เคยเห็นมหาสมุทรหรอกนะ เพราะมหาสมุทรอยู่ห่างจากป่าไกลแสนไกล แต่เหล่านกน้อยชอบพูดให้ได้ยินบ่อยๆ คุณต้นไม้จึงรู้สึกทึ่งที่ได้ยินว่ามหาสมุทรคือแม่น้ำอันแสนกว้างใหญ่ กว้างใหญ่เสียจนยืนบนฝั่งหนึ่งก็จะมองไม่เห็นอีกฝั่งเลยล่ะ ต้นไม้ที่เหลือไม่ชอบพูดถึงมหาสมุทร พวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมหาสมุทรเลย พวกเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดถึงมหาสมุทรอย่างไรดี ทุกครั้งที่คุณต้นไม้แสนธรรมดาพูดว่า สักวันหนึ่งเขาจะได้เห็นมหาสมุทร ต้นไม้ที่เหลือกลับหัวเราะเยาะเขา นายไม่ใช่สัตว์สักหน่อย แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่างหาก โอกาสที่นายจะได้เจอมหาสมุทรมีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีก ต้นหนึ่งกล่าวขึ้น ป่าที่เราอยู่นี่แหละดีที่สุดแล้ว มีแสงแดดมากมาย น้ำท่าเหลือเฟือ ดินอุดมสมบูรณ์ อีกต้นกล่าว อ๋อ แล้วก็มีไส้เดือนหลายตัวคอยจักจี้รากของพวกเราอีกด้วย อีกต้นรีบเสริม แต่คุณต้นไม้แสนธรรมดาก็ยังเฝ้าฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้ออกไปเห็นมหาสมุทรเป็นแน่ วันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาในป่า เขาถือบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ด้วย ซึ่งพวกต้นไม้เกลียดมันมาก มันคือ ขวาน ระวังระวัง มีมนุษย์ถือขวานเข้ามา มีโอกาสหนึ่งร้อยกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเราสักต้นจะถูกโค่น ต้นไม้ต้นหนึ่งกล่าวขึ้น ต้นไม้ทุกต้นตั้งท่าเตรียมรับมือเต็มที่ในทันที ต้นไม้ต้นหนึ่งสกัดขาชายหนุ่มจนเขาล้มลง อีกต้นผลักชายหนุ่มด้วยกิ่งไม้ อีกต้นสลัดใบไม้ให้ตกลงบนหัวของชายหนุ่ม แม้เหล่าต้นไม้จะฝังรากอยู่กับที่ แต่ก็ปกป้องตัวเองอย่างสุดกำลัง แต่เมื่อชายหนุ่มมาถึงคุณต้นไม้แสนธรรมดา คุณต้นไม้กลับไม่ป้องกันตัวเองเลยแม้แต่น้อย ปิดตาเจ้ามนุษย์เร็วเข้าสิ ต้นไม้ต้นหนึ่งร้องบอก พันแข้งพันขาเขาไว้ อีกต้นหนึ่งร้องบอก แต่คุณต้นไม้แสนธรรมดาก็ยังคงยืนนิ่ง ถ้านายไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็มีโอกาสพันเปอร์เซ็นต์ที่นายจะถูกโค่นแน่นอน ต้นหนึ่งกล่าวขึ้น ไม่เป็นไรหรอก ในเมื่อฝันของฉันมันเป็นจริงไม่ได้ ฉันก็จะทำฝันของมนุษย์คนนี้เป็นจริง ต้นไม้แสนธรรมดากล่าวตอบ เขาไม่มีความฝันหรอก เขาแค่อยากใช้เธอทำเป็นฟืนก็เท่านั้น ต้นหนึ่งร้องบอก ดีล่ะ อย่างน้อยก็ทำให้เขาอบอุ่นได้สักสองสามคืน ต้นไม้แสนธรรมดากล่าวตอบ และแล้วคุณต้นไม้ก็ล้มลงกับพื้น แล้วเขาก็ถูกนำกลับไปที่บ้านของชายหนุ่ม พวกต้นไม้คิดผิดซะแล้ว ชายหนุ่มเองก็มีความฝันเช่นกัน แทนที่เขาจะใช้คุณต้นไม้แสนธรรมดาเป็นท่อนฟืน เขากลับทำให้คุณต้นไม้กลายเป็นเรือลำเล็กลำหนึ่ง ในที่สุดเขาทั้งคู่ก็พร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง เพื่อไปให้ถึงฝันด้วยกัน เพราะเขาทั้งคู่มีความฝันที่จะเห็นมหาสมุทรเช่นกัน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ